สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่าพลังของIconic Moment ของ Juventus นะผมนะฮะ จะมารีวิวค่าพลัง Iconic Moment ของ Juventus นะผม Juventus มี Iconic Moment ทั้งหมด 4 คนนะตอนนี้นะฮะ ตอนนี้มี 4 คนนะ คนละ 2 เวอร์ชันนะผม มี 4 คนคนละ 2 เวอร์ชันนะฮะ โอเค ประมาณนี้มา เรามาคนแรกเลยครับผม คริสเตียโนโรนัลโดเวอร์ชันแรกนะครับผม ครับเราเริ่มต้นอยู่ที่ 94 นะฮะ เวอร์ตันที่ 98 boost แล้ว 100 สุดนะผม boost แล้ว 100 นะฮะ ยืนหน้าเป้า 101 โอ้โห LWF เนี่ย 100 นะฮะ LWF 100 ยืนหน้าเป้า 101 เชี่ย โหดเรื่องนะผม เวอร์ชันนี้นะฮะ โอเค มีทำเกมรุก 98 จบสกอร์ 99 พลังการยิง 98 โอ้โห ตรงนี้ โอ้โห ถ้ายิงนอกกรอบน่าจะเข้าแบบ 99% เลยนะฮะ โอเค บอลโทรน 95 เลี้ยงบอล 95 เลี้ยงกับตัว 93 balance 91 นะฮะ โหม่ง 98 กระโดด 99 อันนี้ปกติอยู่แล้วนะฮะ ส่งสั้น 87 เปิดบอล 86 ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 88 ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะ นะฮะ โอเค speed 90 speed ต้น 91 แข็งแกร่ง 95 stamina 97 เฮ้ย stamina 91 นะผม ฟอร์ม 7 นะฮะ stamina 91 เลยนะผม โอ้โห แต่โหดจริงนะฮะ ยืนหน้าเป้า 101 ครับผม เวอร์ชันนี้นะฮะ มาคริสเตียโนเวอร์ชันที่ 2 ครับผม ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 94 นะฮะ เวอร์ตัน 97 boost แล้ว 100 เหมือนกัน อันนี้ boost แล้ว 100 แต่ยืนหน้าเป้าก็ไม่ขึ้นนะฮะ ยืนหน้าเป้าก็ยังอยู่ที่ 100 นะ คนนี้เวอร์ชันนี้นะผม LWF เนี่ยก็ 100 หน้าเป้าก็ 100 นะผม โอเค ทำเกมรุก 96 จบสกอร์ 96 พลังงานยิง 97 นะฮะ บอลโทร 95 เลี้ยงบอล 95 ระเบิดตัว 94 balance 93 มีหม่ง 98 กระโดด 99 ตรงนี้เหมือนเดิมครับผม Aggression 95 นะฮะ แล้วก็สองสั้น 89 เปิดบอล 87 นะผม ลูกตั้งเตะ 89 ความโค้ง 87 speed 90 speed ต้น 91 แข็งแกร่ง 97 stamina 91 ฟอร์ม 7 นะผม ก็มีบางอย่างเพิ่มบางอย่างลดนะผมสำหรับคริสเตียโนเวอร์ชันนี้นะฮะโอเค เดลปิโรครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 93 นะฮะ ตำแหน่งหน้าต่ำเวอร์ตันที่ 96 นะฮะ นี่เป็นเวอร์ชันใหม่นะผม เวอร์ชันใหม่ boost แล้ว 99 นะฮะ boost แล้ว 99 ยืน AMF อยู่ที่ 95 นะฮะ ได้อยู่นะถ้าเป็น AMF นะผม มีทำเกมรุก 94 จบสกอร์ 97 พลังงานยิง 94 นะฮะ บอลโทรน 98 เลี้ยงบอล 99 ลอยกับตัว 97 balance 98 โอเค ส่งสั้น 90 เปิดบอล 86 ครับผม ลูกตั้งเตะ 99 ความโค้ง 97 นะฮะ ปั่นโค้ง ปั่นโค้ง ลูกตั้งเตะได้เลยนะฮะ speed 90 speed ต้น 92 stamina 90 ฟอร์ม 6 นะ คนนี้นะผม เดลเปียโรนะฮะ เวอร์ชันแรก แล้วก็มาเดลเปียโรเวอร์ชันเก่านะผมนะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะ ตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันเก่านะผม เดลเปียโรฮะ ค่าเราเริ่มต้นที่ 92 หน้าต่ำนะ เวอร์ชันเก่ารู้สึกว่าจะดูดีกว่านะ เวอร์ชันที่ 98ครับผม boost แล้ว 100 นะฮะ คนนี้ boost 100 AMF 96ครับผม ทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 95 พลังงานยิง 94 ดูดีกว่านะ เวอร์ชันเก่าดูดีกว่านิดหน่อยนะครับผม มี ball control 99 เลี้ยงบอล 99ลอยตัว 98 balance 99 นะฮะ ส่งสั้น 88 เปิดบอล 86 ลูกตั้งเตะ 97 ความโค้ง 98 นะฮะ speed 94 speed ต้น 96 stamina 92 นะผมเวอร์ชันนี้ดูดีกว่านิดหน่อยนะ ผมว่านะ รวมๆนะครับผม รวมๆดูดีกว่านิดหน่อย ตามค่าพลังเลยฮะ นะผม เดลเปียโรนะผม มาก่อนต่อไปครับผม เน็ตเวทนะผม เป็นเวอร์ชั่นเก่านะฮะ เน็ตเวทตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่า ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 นะ 92 บอลดำตำแหน่ง LMF ครับผม เนเวทถือว่าเล่นง่ายนะ เข้ามือเลยนะผมเนเวททั้งเวอร์ชั่นตำนานทั้ง iconic ถือว่าเล่นง่ายนะผม ในตำแหน่ง LMF นะฮะ boost เร็วที่ 97 นะผม 97 97 ยืน AMF 98 นะ ยืน AMF 98 ยืน CMF 96 ได้เลยนะคนเนี้ย ได้เลยนะ กลางรุกกองกลางแล้วก็ปีกซ้ายได้เลยนะผมสำหรับเน็ตเวทนะผมเวอร์ชันเก่านะฮะทำเกมรุก 94 จบสกอร์ 90 พลังการยิง 99 นี่แหละนะผมยิงไกลโคตรดีนะฮะ ball control 98 เลี้ยงบอล 95ระเบิดกับตัว 94 balance 91 นะผม aggression 89 นะฮะส่งสั้น 96 เปิดบอล 90 ลูกตั้งเตะ 91 ความโค้ง 86 นะฮะ speed 88 speed ต้น 92 แข็งแกร่ง 87 stamina 99 ฟอร์ม 7 นะผม stamina อย่างโหดนะเวอร์ชันนี้ โอเค แล้วก็เวอร์ชันใหม่ครับผมค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 ตำแหน่ง LMF นะฮะเวอร์ตันที่ 95 boost แล้ว 97 เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันยืน AMF ก็ 97 นะผม กองกลางก็ 95 นะฮะ โอเค ทำเกมรุก 95 จบสกอร์ 94 พลังการยิง 99 โหด ball control 93 เลี้ยงบอล 93 แล้วมากับตัว 95 balance 93 aggression 90 ส่งสั้น 95 เปิดบอล 92 ลูกตั้งเตะ 93 ความโค้ง 89 นะฮะ speed 88 speed ต้น 92 แข็งแกร่ง 87 stamina 99 แล้วก็ฟอร์ม 7 นะฮะเน็ตเวทไม่ต่างกันมากนะ ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ต่างกันนิดหน่อยแต่เวอร์ชันไหนก็ได้เน็ตเวทอะเล่นได้หมดแหละ จริงๆนะ เล่นง่ายนะผม โอเค คนต่อไปครับผมเป็นคนสุดท้ายนะ ก็คืออันเดรปิโลนะผม อันเดรปิโล เป็นตำแหน่งกลางรับนะฮะค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 91 ด้วยตันอยู่ที่ 94 boost แล้ว 97 นะผม 97 เล่นกองกลางอยู่ที่ 94 นะ เล่น CMF 94 เล่น DMF 97 นะผม มีพลังงานยิง 87 ฮะ ก็ยิงแรงอยู่นะ บอลโทรน 95 เลี้ยงบอล 92 แล้วมากับตัว 99 balance 92 ส่งสั้นเปิดบอลอยู่ที่ 99 ลูกตั้งเตะแล้วก็ความโค้งก็ 99 สุดนะฮะ ตรงนี้คือสุดจริงๆนะผม แล้วก็ stamina 86 ฟอร์ม 8 นะฮะ เน้นส่งสั้นเปิดบอลลูกตั้งเตะก็คือ เดเปียโรเนี่ย เอ้ยไม่ใช่เดเปียโร อันเดรปิโลเนี่ย ตั้งแต่ชีวิตจริงก็คือลูกตั้งเตะนี่สุดมาก เปิดบอลส่งสั้นนี่สุดมาก ลูกตั้งเตะอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเทพเลย เทพทางนี้เลยนะผมก็ 99 ตันหมดเลยว่ะนะฮะ แล้วก็มาดูเวอร์ชั่นใหม่ครับผมนะฮะ อันเดรปิโล อันนี้ก็ค่าพลังเริ่มต้นที่ 91 boost แล้ว 95 เฮ้ย ค่าพลังไม่ตัน 95 boost แล้ว 97 เหมือนกันนะฮะ มีจบสกอร์ 89 พลังงานยิง 93 ดีขึ้นนะ พลังงานยิงดีขึ้นนะฮะ บอลทรูน 94 เลี้ยงบอล 91 แล้วมากับตัว 95 balance 92 นะผมส่งสั้นเปิดบอลก็เหมือนกันเลยฮะ 99 ลูกตั้งเตะความโค้งก็ 99 นะฮะ บอกเลยว่าเวอร์ชันไหนก็โหดนะผม <laughs> นะฮะ อันเดรปิโลนะผม เวอร์ชันไหนก็โหดนะฮะ stamina 88 ฟอร์ม 8 นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของยูเวนตุสนะผม ก็จะมี 4 คนนะ มี 4 คน คนละ 2 เวอร์ชันนะ คนละ 2 เวอร์ชันนะผม โรนลโดก็เวอร์ชันนี้น่าจะสุดกว่านะฮะ เวอร์ชันนี้น่าจะสุดกว่านะผม เดลเปียโรก็น่าจะเป็นเวอร์ชันเก่า เนตเวดได้ทั้งคู่เลย เนตเวดอันไหนก็ได้ ได้หมดเลยนะฮะ อันเดรปิโลก็ได้หมดเลยนะผม ถือว่าโหดว่ะ ยูเวนตุสตั้งแต่โหดเยอะนะ Iconic นะผม boost แล้วก็สุดอะ <laughs> ก็คือสุดนะผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับการรีวิวค่าพลัง Iconic Moment ยูเว่นะฮะ ทีมต่อไปก็อาจจะเป็นไม่รู้เหมือนกัน <laughs> รอดูจังหวะและก็โอกาสนะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะผม ส่วนใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งนะครับผม วันนี้ไปละ บ๊ายบาย Let's go.